Already start to have some mold.
ป๊า
It's not good anymore for eat.
ดหมู่เจ้าเบิ่ง เอาไปนั่นแหม่เบิ่งแล้วตัดบักองุ่นถิ่มคันเอาไปนั่นแหม่ไปกินกับน้ำปลาน่ะแหม่ใส่กับบักพริกผงแหม่กับน้ำตาลใส่ผงชูรสเข้าไปแหม่ก็สิเป็นตาแซ่บแท้เบิ่งเบิ่งแล้วตัดถิ่มเบิ่ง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 ข่อยสิเอาไปกินกับตัวแต่ว่าฉีดยาเขาว่าแล้วตัวข่อย You lying.
No, I'm not lying.
นั่นว่าตัวข่อยเห็นบ่
I never lie.
หน่วยบักใหญ่แหม่เพราะว่าเราบ่ได้ตัวสารยานข่อยไปกิน โอ้ยผู้เจ้าเบิ่งโลนเต็มป๊าดโธ่
I'll show you the one I do first. I think not have many grape left and now still have too many.
โอ้ย
Yeah. The more you cut them, the bigger they get.
พุ่นแล้วว่ามันบ่เฮ้ย กินก็บ่ได้แล้วย่านข่อยตาย If I die, youก็ have new เมีย new wife.
Huh?
If
Why?
I eat นะ I eat. If I die, you will have new wife. It's good for you.
No.
You don't want it. You don't want it.
No.
Oh, you love her.
Yes.
Oh <laughs> แล้วว่าอยากได้เมียใหม่ว่าซั่น <laughs> จะไปกินเถอะมันสิตายว่าซั่นเราได้เมียใหม่ You lazy.
Huh?
You lazy to อัน new เมีย You lazy อะ
Yes.
โอ้ยขี้คร้านหาเมียใหม่เออก็บ่กินดอกซั่นก็บ่อยากได้เมียใหม่แล้วว่ะ